คำเตือน ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาตามต่อนะคะ ตาม หวยคำนวณของเจ๊ตาลต่อนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็เข้านะคะ เข้าเจ็ดนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ความฝันของเจ๊ตาลนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้านะคะ ขาดเลขสามตัวเดียวค่ะ แต่งวดนี้ เจ๊ตาลยังไม่ฝันนะคะ ก็ได้หวยคำนวณไปก่อนค่ะ เผื่อใครจะเล่นเลขวิ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากเจ๊ตาลเองเลยนะคะ ว่าวันนี้ได้หวยคำนวณอะไรนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สวัสดีค่ะเจ๊ตาล
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะวันนี้มาถึงบ้านเลยนะคะ อันนี้พอดีเป็นบ้าน เป็นบ้านยายนะคะ ตากับยายของลุงเหมอเขานะคะ พ่อแม่ลุงเหมอค่ะ บ้านแม่ลุงเหมอค่ะ บ้านเจ๊ตาลกับลุงเหมออยู่ข้างในนู้น ในสวนข้างในนะคะ แอดเข้าไปไม่ถึงหรอกเลยให้เขามารอตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่เจอกันนะคะ เพราะว่าลุงเหมอกับเจ๊ตาลนะคะ ไม่มีโทรศัพท์ค่ะ ถ้าวิ่งผ่านหน้าบ้านแอดแอดถึงจะได้เรียกเขานะคะ วันนี้ก็เรียกเขานะคะ เรียกเขาแล้วก็นัดมาเจอกันปากซอยค่ะ ปากซอยเป็นบ้านยายนะคะ แม่ของลุงเหมอค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะลุงเหมอลุงเหมอมานั่งกำกับด้วยนะคะ เนี่ย ลุงเหมอก็ยังไม่ฝันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา
ลืมแล้ว
ฟังหวยคำนวณของเจตาลก่อนนะคะ ได้เลขอะไรคะเจตาลวันนี้
วันนี้จะซื้อหวยทำแล้ว
วันนี้เหรอ วันนี้ได้สองกับห้า
วันนี้ได้สองกับห้าเหรอคะ
อืม
สองกับห้านี่คือจับคู่ให้เลยหรือว่าคำนวณได้
คำนวณได้แต่
เหมือนคราวที่แล้ว
มันเท่าที่แล้วแหละแต่ จะต้องไปจับคู่จับหาตัวตัวอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ต้องหาอีกตัวหนึ่ง ตอนนั้นเจ๊ตาลได้เจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะ งวดที่แล้วอะคำนวณได้เจ็ดศูนย์เจ็ด ได้ทั้งสามตัวเลย คำนวณได้ใช่ไหมคะ แล้วงวดนี้ได้สองกับห้า แล้วทำไมไม่ได้ถึงสามตัวล่ะ
ก็เขาให้มาแค่นี้
ได้แค่นี้ งวดที่แล้วได้สามตัวนะ ทำไมงวดนี้ได้สองตัว
งวดที่แล้วก็สอง
งวดที่แล้วได้สาม เจ๊ตาลได้เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
แล้วก็หวยฝันไง หวยฝันแปดเจ็ด
อืม หวยฟันแปดเจ็ด
ใช่ แล้วอันนี้สองห้าหรือห้าสองนะ
สองห้า
สองห้านี่คือ หวยคำนวณ
อืม
ทำไมได้สองตัว แต่ละงวดไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือน
อืม มันเป็นสูตรไหนคะเนี่ย สูตรบอกใครไม่ได้ใช่ไหม
บอกไม่ได้
เจ๊ตาจะ กักไว้คนเดียว
<laughs>
ถ้าเลขเข้าต้องเป็น อาจารย์ตาลแล้วนะคะ ต่อไปนี้ ไหนคะ เดี๋ยวนะ
ไม่เข้าหรอกมันเข้าตัวเดียว
เนี่ยแอดขอเขียนหน่อยนะคะ ว่าเป็นเลขอะไร
สองกับห้า
สองกับห้า ถ้าจับคู่ก็คือสองห้า สองกับห้าเลยใช่ไหม คู่เดียว
มันต้องไปจับเอาล่างเอาบน เอาล่างเอาบน
จับเอาล่างเอาบนหมายถึงว่าต้องหาตัวเลขมาใส่เพิ่มหรือว่ายังไง
เอาตัวเลขมาใส่ อันไหนอยู่ล่างอันไหนอยู่บน
หนึ่งเมษายนนะคะ หวยเจตาล เป็นหวยคำนวณนะคะ ได้สองกับห้า สองกับห้านี่เราสามารถวิ่งได้ใช่ไหม
นี่ไง
วิ่งสองก็ได้ห้าก็ได้ เจตาลว่าเน้นตัวไหนคะ เน้นว่าตัวไหนที่น่าจะมาสองกับห้าเนี่ย
ห้า
อืม
ตัวไหนที่น่าจะมาหรือว่าเด่นทั้งสองตัวเลย
ห้ามาก
เลขทั้งสองตัวนะคะ เจตาลคำนวณได้สองกับห้า คืออันนี้คืออยู่แล้วใช่ไหมคะ อยู่หมายถึงว่าเราสามารถจับคู่ได้สองห้า แต่เราจะใส่ มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ให้เป็นเลขสามตัวก็ได้ใช่ไหม อันนี้คือเป็นเลขสองตัวก็ได้ ทั้งบนทั้งล่าง ค่ะ ก็เป็นหวย คำนวณนะคะ สูตรของเจตาลสูตรลับเฉพาะนะคะ เขาบอกเขาไม่เคยบอกใครด้วยนะคะ งวดที่แล้วได้สามตัว แต่งวดนี้ได้สองตัวค่ะ เขาบอกว่าเขาให้แค่นี้นะคะ สองตัว หมายถึงไม่ใช่เจตาลใช่ไหมที่ว่าให้สองตัวเนี่ย ใครที่ให้สองตัว พูดถึงใครว่าให้สองตัว สูตรเขา
อืม
สูตรก็ให้สองตัว สูตรนางไม้หรือเปล่า
สุดภูเขาทอง
สูตร เออ แปลก ก็คือ สองกับห้านี่คืออยู่เลย แต่เจตาลนะคะ เน้นไปที่ สองนะคะ ถ้าเราจะเล่นเลขวิ่งนะคะ เจตาลบอก
<laughs> วิ่งสองตัวนั่นแหละ
วิ่งทั้งสองตัวนะคะ แต่เน้นที่สอง
วิ่งมันไม่พลาดหรอก ถ้าวิ่ง
ส่วนใหญ่ จะเข้า จะเข้าไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง หรือไม่ก็เข้าทั้งสองตัวใช่ไหมคะ อืม
มันไม่วิ่งมันใช้เงินเยอะ
บางคนเขาก็ชอบไงหวยวิ่งหรือไม่เราก็เอาไว้มาเป็น
วิ่งเยอะ อย่างต่ำกว่าห้าร้อยหรือพันหนึ่ง
อะไรอะ เอ่อมาไว้ในการพิจารณาประกอบกับตัวเลือกเนาะที่เรามีอยู่ตัวที่เราชอบ
อืม
ก็เอาของเจ๊ตาลเนี่ยไป ไปใช้ประกอบในการตัดสินใจได้ อันนี้คือหวยสูตร
ที่มันก็ฝันอยู่
สูตรคำนวณของเจ๊ตาลสูตรลับเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเจ๊ตาลฝันถึงจะเอามาประกอบกันใช่ไหมเอาตัวนั้นมาใส่กับตัวสองห้านี่ใช่ไหม
ในฝัน เหนียวเลยนะ
รอบรอบที่แล้วเจ๊ตาลก็ฝันเร็วนะเนาะฝันก่อนลุงเหมอด้วย
ฝันห้าวัน
อีกก่อนหวยออกห้าวัน
เออ
ไม่รู้จะฝันบ้างถ้าไม่ฝันก็
อืม
บางทีบางทีก็สามวัน ฝันก่อนหวยออกสามวัน
ถ้าไม่ฝันน่าจะเล่น
บางทีก็ ก่อนหวยออกสามวัน รอบที่แล้วเร็วกว่านะเนาะ ที่ฝันเราได้เจ็ดแปดแปดเจ็ดอะไรเนี่ย
มันห้าวันนั่นน่ะถึงถึงหวยออก
ห้าวันใช่ไหม
เออ
ค่ะ อันนี้สูตรของเจ๊ตาลก็คือสรุปหนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็คือได้สองห้านะคะ คู่เดียวนะคะ หวยคำนวณของเจ๊ตาลก็ได้แค่คู่เดียวนะคะ สองห้า พอหวยออกปุ๊บนี่เจ๊ตาลก็คำนวณได้เลยใช่ไหม
คำนวณแล้ว <laughs> คำนวณแล้ว
อ๋อได้ตั้งแต่วันที่หวยออกเลย
หวยออกก็ทำเล่าแบบตลอดแล้ว
อ๋อหวยออกก็พอหวยออกปุ๊บ
ทำแล้ว
เจ๊ตาลก็ได้เลขทันทีเลย ทีนี้เราก็ลงไวๆหน่อยก็ได้เนาะ มันหวยออกอีก อีกวันหนึ่งเราก็มาลงได้เนาะ เผื่อแบบว่าใครชอบเลขวิ่ง ก็จะได้เอามาประกอบกันได้ หวยฝันก็ต้องรอเจ๊ตาลอีกห้าวัน ถึงจะสรุปได้ว่าเราจะเอาตัวไหนมาจับกับสองห้า เจ๊ตาลเขาจะมีสูตรลับพิเศษของเขา พอเขาเขาคำนวณได้นะคะ เขาจะฝัน ถ้าฝันได้แล้วเขาจะมาประกอบกับ หวยที่เขาคำนวณได้นะคะ แล้วก็จับมาเป็นตัวเลข บางครั้งก็จะเข้าสามตัวตรง บางครั้งก็มาสองตัว ในงวดที่แล้วก็เท่ากับเข้า วิ่งได้นะคะ
วิ่งได้เลย
แล้วก็หวยฝันก็ขาดอีกตัวเดียวขาดสามตัวเดียวก็ได้สามตัวตรงๆ ค่ะ
แต่ทั้งมันมัน
ทั้งทั้งเจ๊ตาลแล้วก็ลุงเหมอนะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาฝันแม่นๆนะคะ ถ้าคนใดคนหนึ่งฝันแล้วเนี่ย อีกคนหนึ่งก็
ไม่
เหมือนจะไม่ฝันหรือฝันอาจจะไม่เข้านะคะ
มันจะไปนี่กัน
ในรอบที่แล้วเนี่ยของเจ๊ตาลคือฝันเขาเข้านะคะ ก็ก็ขาดแค่เลขสามตัวเดียว หวยคำนวณเขาก็ไปในทางทิศเดียวกันนะคะ มีเจ็ด ค่ะ ถ้าเราจะรอเลขฝันนะคะ ต้องรอเจ๊ตาลฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณก่อนหวยออกห้าวันหรือสามวันนะคะ ถึงจะจับได้ว่า เลข สามตัวจะมาตัวไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แค่ เลขสูตรคำนวณไปนะคะ ได้สองกับห้าค่ะ สองกับห้านี่ อาจจะมาทั้งสองตัวหรือมาหนึ่งตัวนะคะ ในเลขสามตัวบนค่ะ หรือสองตัวล่างก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เคยเข้าถ้าไม่ข้างบนก็ข้างล่างใช่ไหมคะ
เนี่ยมันเข้างั้นแหละบางทีไปทำสามตัวมันก็เข้าสามตัวกงๆเลย
อืม ที่เข้าสามตัวตรงๆ
อืม
เลขคำนวณเนาะ
อืม ที่ก็สามตัวล่าง
ที่ก็สามตัวล่างตรงๆ
อืม
เลขรางวัลเลขท้ายใช่ไหม
เลขท้ายเลขหน้าเหมือนกัน
เพราะเลขท้ายเลขหน้าก็อาจจะเข้าด้วย
อืม
อืม แต่อันนี้สองตัวก็น่าจะเป็นสองตัวบนสองตัวล่าง ค่ะ ก็สรุปนะคะว่าหวยคำนวณของเจ๊ตาลนะคะ ในงวดนี้ได้เลขสองตัวนะคะ เป็นสูตรลับเฉพาะของเจ๊ตาลนะคะ ได้เลขสองห้าค่ะ ก็เอาเป็นไปวิ่งได้นะคะ ทั้งสองแล้วก็ห้านะคะ เจ๊ตาลก็เน้นไปที่สองค่ะ แต่อาจจะมาทั้งสองตัวนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเจ๊ตาลมากนะคะ ที่ให้ข้อมูลนะคะดีๆ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ได้เอาไปใช้ในการประกอบ เพื่อมาเป็นตัวเลือกนะคะ ที่เราจะเลือกลงทุนตัวไหนนะคะ ก็ลองใช้ไปประกอบกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เจ๊ตาล สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ